สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Cat สามหนึ่งสาม B C R ราชาเม็ดเงิน ลอกผัก ตบชวา ลอกแหนวัชพืชนะครับ เอ็น พี อาร์ ตั้งรับอาจจะส่องไกลนะครับพี่น้อง โอ้ขับนิ่มจริงๆเลย ทีมงานราชาเม็ดเงินครับ หรือว่าปานวมจัดให้ แคทนี่ซื้อเก่านอกมา โอ้สี่ปีแล้วมั้งครับเนี่ย อ่ะ ตักเต็มอุ้มพี่น้อง เออ เอ็น พี อาร์ นั้นวาง หก บี จี ฝาดำครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอฟ หน้าหลังเกียร์ล็อก นี่เป็น ซี อาร์ ก็ ตูดหม้อหุงข้าวนะครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่ รวมแล้วครับเดี๋ยวต้องเรียกช่างกล้องมาหน่อย เป็นแหนเป็นแหนส่วนใหญ่ อ่ะ ตักไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ส่องอยู่คนละข้ามคลองเลย ดูผลงานก็สามสี่วัน ก็ ออกดีครับ ใกล้หมดแล้ว ไอ้แหนตัวนี้นี่โอ้ โตเร็ว แพร่พันธุ์เร็วมากพี่น้อง อย่าเอาไปใส่บ่อปลาเชียวนะ เป็นเรื่องเลย เอ๊ที่จริงก็รวมพลชาวบ้านมา ลงขันกันนี่เรียบร้อยครับ ใช้เครื่องมิซูบิชินะครับพี่น้องมิซูบิชิ อ่าสี่สูบเทอร์โบ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณแปดสิบห้าพลังม้า ขนาดสิบสามตัน โอ้แกจัดนิ่มจริงๆเร็วไม่ได้เร็วแล้วมันจะหนีครับนะ <laughs> วัชพืชจะหนีออกต้องค่อยๆ โอ้ จัดเต็มอุ้มครับช้าๆได้พร้าเล่มงามเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย วัชพืชนี่ครับ ผมนี่รีวิว ประมาณสามสิบเม็ดได้ครับนะ เอาดันแล้ว โอ้ อู้ทำไมน้ำเยอะเด็ อ๋อบีบน้ำครับสูตรก็คือบีบน้ำ ไม่ให้ไหลตามทางนี่ครับ ไปแล้วร้อยเจ็ดห้า มีผู้ช่วยครับพี่ผู้ช่วยเยอะอยู่ ค่อยๆดึงครับ ไม่หมดง่ายเนี่ย เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ดูอีกฝั่งหนึ่งครับเนี่ย มีผู้ช่วยนะ รีโล่งแล้วแต่ฝั่งนู้นครับเยอะอยู่ นู่นครับโอ้หนาปึกเลย เดี๋ยว น้ำทะลัก จากภูเขามาก็จะ ไหลมาดีครับถ้ามีวัชพืชก็จะ ยากหน่อย อ่ะส่องไกล มีผู้ช่วยครับค่อยๆดึงเห็นแกใส่ ถังพลาสติกหรือว่าแกลลอนนะครับไม่ให้ ถ้าเป็นตะคริวเป็นอะไรก็จะจะไม่จมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรถดำก็จะมาอีก อ่ะ ช้าแต่ว่าชัวร์ครับ นะ ปุ้งกีที่เจาะเจาะรูก็จะช่วยได้พี่น้องเวลา เวลาตักก็จะ น้ำก็จะไหลออก แล้วก็เวลาตักดินอากาศนะครับลมก็จะตีออกเขาตีแต่ อ่าพี่น้องจะว่าเอ๊ะทำไม อ่าอ่ะ โอ้โห เอ็น พี อาร์ ครับ ไปแล้วพี่น้อง นี่ เอาไปทิ้งไหนไม่รู้ อุ้ยยังดีเลยครับ ร้อยเจ็ดห้าโอ้ถอยตรงนี้แหละ แม่ตรงนี้เขาเลี้ยงปลาด้วยพี่น้องครับ ตะข่ายครับ เลี้ยงปลาแล้วก็ปล่อยผักบุ้งเลี้ยงผักบุ้งด้วย จะเห็นได้ว่าเชือกนี่กันนกครับนะกันนก กันนกมามากินปลา ไม่แน่ใจว่าปลาดุกยักษ์หรือว่าปลานิลครับนะนี่ เดี๋ยวตอนโตจะพามาดูพี่น้องเนี่ย ไม่รู้ของใครนะ อยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ แจ็คดัมซิ่งครับแจ็คดัมซิ่ง โอ้ อ่า โอ้ เกือบเกือบเกือบ แจ็คดัมซิ่งครับร้อยเก้าห้า จะหมดแล้วนะจะหมดละ โอ้ผู้ช่วยครับนี่ผู้ช่วยแกพายเรือครับนะ พายเรือ แล้วก็ นี่ครับมีคนดึงอยู่ ดึงแหนไปเลยมีเชือกอยู่ครับมีเชือก โอ้แจ็คดำซิ่งนะ ใส่เสื้อแดงยืนเลยครับ รถก็เดินเบาน้องเดินเบา รู้สึกว่าจะเครื่องยนต์ไม่เคยแกะน็อตครับยังเครื่องยังดีมากมิซูทนครับ น่าจะ ซี ดี ซี ดี สามหนึ่งเปล่าครับนะ นี่ คนพายเรือครับนี่ นี่ ที่แต่แกไล่ได้นะ ไล่วัชพืชมาแล้วครับ CAT สามหนึ่งสาม บี บีบอยพี่น้องบีบอย อ่าสร้างที่ญี่ปุ่นนะเป็นปั๊ม CAT เครื่องมิตซู อ่าเป็น CR ก็ เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ ค่อยๆตักไปครับปุกกี้ก็น่าจะอยู่ประมาณศูนย์จุด โอ้ ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วพี่น้องใหญ่นะ เครื่องยนต์จะกองกันอยู่ข้างหลังกระทัดรัด มองข้าวก็บางคนก็บอกว่าซ่อมง่ายบางคนบอกว่าซ่อมซ่อมยากมันถอดยาก นะช่างจะหงุดหงิดหน่อยเพราะว่า สายไฮดรอลิกเต็มไปหมดครับมันคือญี่ปุ่นเขาจะเข้าช่องแคบครับนะ ช่องแคบเพราะว่าภูเขาเยอะครับ มันก็สร้าง CR มา CR เอส อาร์ โคเบก็ เอส อาร์ Cat ก็ CR นะครับ โอ้ แหนนี่ วัชพืชอย่างดีครับ โอ้ทำปุ๋ยอย่างดีน้องพูดผิดนะปุ๋ยอย่างดีเลย แต่เป็น คือคือ เขาจะโตเร็วครับขยายพันธุ์เร็วมาก ขยายพันธุ์เร็วมากสำหรับแหนนี่ หรือว่าผักตบชวา ก็เร็วครับ โอ้ตักทีหนึ่งนี่ใช้เวลาเป็นสิบนาทีนะ ไบเทคสั้นๆครับที่ญี่ปุ่นประมาณห้าสิบเซน roller หกครับ carrier หนึ่ง ตักทั้งวันละพี่น้องอ่ะ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck อันนี้รถเก่านอกครับรู้สึกว่าจะซื้อมาประมาณล้าน น่าจะผ่อนเสร็จนี่ล้านสามล้านล้านสองล้านสามนะครับ boom arm ไม่มีปะพี่น้อง ที่เห็นบอกว่าจะขายอยู่นะ ถ้าขายจะได้เท่าไหร่นี่ สัก ห้าแสนได้ไหม นะครับ อ่ะผู้ช่วยเยอะครับผู้ช่วยเยอะ โอ้เริ่มจะเยอะที่จริงไม่หนักครับไม่หนัก เนี่ย ดึงเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ โอเคจะมีไม้ไผ่อยู่ ฝั่งนี้จะโล่งดีครับได้ได้เยอะเลย ฝั่งนู้นยังเหลือครับ ตรงนี้ก็โล่ง เล่นมาหลายวันแล้ว เอา ร้อยเก้าห้าพี่น้อง เอช โอ เจ็ด ดี แจ็คดัมซิ่ง ไปลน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  โอ้โห อ่ะติดเครื่องแล้วครับ หกน็อตหน้าหลัง ฮีโน่หกสูบ Direct Injection เอช โอ เจ็ด ดี ครับสำหรับรถดำหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าพลังม้า ถ้าใส่โบเข้าไปก็โอ้ ใส่โบก็อีกสามสิบพี่น้อง บวกเข้าไป บังเอิญผมข้ามคลองไม่ได้ก็รีวิวไกลนะครับ โอ้ไหลไหลไหล ไหลลงมาครับ จากกระบะ ต้องถอดฝาท้ายออก ทำเร็วไม่ได้ วัชพืชจะหนีไปไกลครับเนี่ยเริ่มมาแล้ว จริงๆเอาชาวบ้านมาลงนี่แป๊บเดียวแล้วครับ อ่า เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ